ทุกคนเราอยู่ที่ประตูเชียงใหม่จ้านี่คือ Famous Smoothie จ้ะ ประตูเชียงใหม่นี่อีก EP หนึ่งนะจ๊ะทุกคนจ้าร้านเขาเลิศมากอยู่ตรงหน้าตลาดประตูเชียงใหม่เลยนี่ฮะถ้าเกิดใครเห็นประตูเชียงใหม่ใช่ไหมตรงไปสามารถไปท่าแพได้ฝั่งนู้นไปถนนวัวลายได้เลยทุกคนจ๋า เก็บบรรยากาศก่อนเนาะโอ้ยเลิศมากเลยเมนูเขาปังมาก นี่ฮะ นี่จ้ะ กาแฟชาทงชาไทยนะฮะ ตลาดเขาก็จะของขายเยอะมากทุกคนจ๋านี่ฮะสมูทตี้จะอยู่ตรงนี้เลยฮะ โอ้ยตายแล้วทำไมร้านเขาน่ารักอย่างนี้อ่ะ นี่ฮะข้างหลังฮะข้างหลัง นี่ฮะความเป็นตลาดนะจ๊ะ เริ่มเล่นสงกรานต์กันแล้วจ้ะทุกคน มีน้ำผึ้งด้วยทุกคน นี่ทุกคนสแกนได้ส่วนลดนะฮะ ทุกคนดูสิหน้าตา สวยงาม เดี๋ยวจะพาชมตลาดนะทุกคนนะ นี่ฮะ โอ้ยไปเดี๋ยวก่อนจะเปียกจ้ะทุกคน นี่จ้าเรากลับถนนวัวลายจากก่อนจะเปียกทุกคนจ๋ารสมากสมูทตี้เมนูเขาอลังการมากค่ะ Famous Smoothie สมชื่อจริงๆอุ้ยต้นอะไรหนุมานประสานกายเหรอ โอ้ยสวยนี่ถนนวัวลายทุกคนจะมีรถสองแถวไปถึงพระธาตุสีจอมทองนะสีเหลืองๆนี่ไง ใครจะไปสักการะโดยเฉพาะคนเกิดปีชวดจะต้องไปไหว้พระธาตุสีจอมทอง ว้ายนี่ไง เรือนแม่คำผงทุกคนเดี๋ยวต้องมากินค่ะเป็นข้าวซอย นี่จ้าเรือนแม่คำผง ขนมจีนน้ำเงี้ยวข้าวซอยไส้อั่ว เห็นไหมครับเดินมาจากประตูเชียงใหม่นะครับ จากร้านเบอร์รี่จะเห็นเนี่ยค่ะ ดอยสุเทพแล้วก็จะถึงวัดตรงนี้ไม่ไกลเลยทุกคนจ๋า นะฮะ นี่หลังแรกหลังเดียวของโลกเลยทุกคน อุโบสถเงินหลังแรกของโลกสวยมากทุกคน พระพิฆเนศเงิน ท้าวเวสสุวรรณเงินข้างในนี้ห้ามผู้หญิงขึ้นนะฮะ ต้องผู้ชายเท่านั้นครับทุกคน นี่คือถนนวัวลายนะครับ เดินไม่ไกลนะฮะจากร้านสมูทตี้นะครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติทั่วโลกมาแบบว่า อึ้งทึ่งมาก นี่ครับทุกคน